ประเดี๋ยวก็แก้เชิงการ เมื่อเรือขึ้นคานเกยท่า ไรรูปร่างของพี่ก็ที่พอมาเถิดน้องมาแต่แต่
อันนี้หนูเอามาอวยพรนะคะ นี่ไง
ท่านผู้มีเกียรติครับวันนี้ผมดรพิเชษฐ์รุ่งสว่างครับ
ค่ะดิฉันหัตถพรสุขรุจิกานนท์ค่ะ
เราสองคนได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้การ
เป็นที่รักของผมด้วยนะครับ วันนี้นอกเหนือจากท่านแล้วนะครับ ผมมี ท่านผู้มีเกียรติอีกหลาย ๆ ท่านโดยเฉพาะแขกพิเศษของผมอีกท่านนะครับ ท่านเป็นเป็นเพื่อนรัก เลยต้องขอโอกาส ต้องเรียนว่า ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาทั้งทั้งที่จริง ๆ แล้ว ท่านสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าระยะหลังๆท่านก็ขึ้นแข็งแรง แม้แต่ คนปรุงอาหาร จะพูดว่ายังไงเขาตั้งใจมา ที่มา เป็นโต๊ะจีนเนี่ย ซึ่งผมก็คัดค้านเขานะครับ
ตอนตอนตอน กำนันตำบลหนองขาวนะครับ ท่านธนรัตน์ วิเชียรรัตน์กรรมการผู้จัดการบริษัทบ้านฟ้ากรุ๊ปจำกัด คุณรุ่งฟ้าจุนภาคีกรรมการผู้จัดการบริษัทบ้านฟ้ากรุ๊ปจำกัดครับ และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ผมก็ ตั้งใจมาเพราะว่าพี่วิเชียร คลองมันลำบาก ต้องข้ามคลองไกล ผมก็เลยไปทำสะพานลัดให้ โดยไม่ต้องพึ่งราชการเอาเงินส่วนตัวไปทำเห็นว่าประมาณสามแสนบาท ก็อยากจะไปเปิดสะพาน ครับ ครับผมก็บอกพี่ ผมเนี่ยก็เคยทำบ้านจัดสรรมาก่อน ผมดูทำเลแล้วเนี่ยตรงนี้ทำเลดีมาก ทำเลดีมาก แล้ว
ขณะนี้ เราได้ร่วมกันเฉลิมฉลอง และแสดงความยินดีกับท่านประธานกรรมการนะครับ
บ้านฟ้าค่ะ บ้านฟ้าแกรนด์นะคะกับงาน Thank you Party ห้า หกสิบ ปีธนรัตน์ค่ะ
ที่มีพลุสวยงามมากเลยนะครับ จำนวนมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
ขอปรบมือดังๆอีกแล้วคือ ทางนี้นะครับขออนุญาตท่าน โอ้โหสุดยอดเลยครับ โอ้โห ชื่อปอปาครับ
อ่าเป็นสุภาพสตรีนะคะ
<laughs> ใครชื่อปอปาครับมีใครชื่อปอปาไหมครับปอปลามีไหมครับ
นามสกุลคุ้นๆเลยค่ะ
นามสกุลก็มีสอเสือ
ค่ะผู้โชคดีคุณปรัชนียาสันทัศน์ค่ะ
คือ คุณครับ สวยงามมากครับ
อันนี้ปลอม ปลอม ของจริงหมดนะ
เรามาร่วมปรบมือพร้อมๆกันนะครับ
แจ่มใส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี
หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เจดีย์
กลับขอบพระคุณมากๆนะครับ